ก็สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองต่อจากเนยกรอบที่มีน้องเขาเอาไปขายนะคะ คือที่เหตุสาเหตุที่มีคลิปตัวนี้ก็เพราะว่ากลัวทางบ้านจะคิดว่าไปเอาก๊อปปี้ไปเอา วิดีโอคลิปของใครที่เขาทำเนยกรอบมาหรือเปล่านะคะ ก็เลยไปรบกวนทางน้องก็บอกว่าน้องคะช่วยช่วยรบกวนอัดคลิปแล้วก็ช่วยเอ่ยชื่อครัวซ่าเข้าไปในนั้นได้ไหมคะจะได้ไม่ไม่ไม่ทำให้คนแบบเออคิดว่าเราแบบอย่างนั้นนะคะน้องก็ก็เลยทำมาให้แล้วก็ส่งมาให้ซึ่งก็เขาก็อธิบายเรื่องปัญหาที่เขาเจอค่อนข้างจะเยอะกว่าที่เขาเขียนมาให้ในในคลิปแรกที่เราได้ได้คุยกันนะคะเขาก็จะอุ้ยพูดอะไรเยอะแยะมากมายซึ่ง ถือว่าถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีด้วยนะคะลองไปฟังกันนะว่าใครอยากจะขายเนยกรอบก็ลองไปฟังน้องเขาดูนะคะก็จะจะไม่ตัดอะไรมากจะปล่อยยาวเลยไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันพอดีของเราอ่ะ มีปัญหาเรื่องแป้งแป้งกับกระทะ เออคือแบบปัญหาของเราอ่ะที่มีคือปาดแป้งแล้วแป้งไม่ค่อยติดเตาแป้งมันจะเป็นรูๆ แล้วก็ตีแป้งยากแป้งมันจะเป็นก้อนมันมันไม่เรียบเนียน แล้วก็ปัญหาคือ มันกรอบไม่นานนะคะก็เลยก็เออได้ไปเจอ เออช่องอยู่ช่องหนึ่งอะค่ะเขามาเปิดเขาเขาแกะสูตรเนยกรอบซึ่งซึ่งเนยกรอบของเขาอะสูตรมัน คิดว่าไม่น่าเหมือนใครนะคะเขา เป็นสูตรเอ็กซ์ต้าค่ะ แต่ตัวเนี้ยคือเราลองทำแล้วมันโอเคเลยยังไงถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเหล่านี้ก็คือ ลองไปติดตามได้นะคะไปดูที่ช่อง YouTube ของครัวซ่าบ้าทดลองค่ะเดี๋ยวอันนี้เพื่อนๆลองดูนะคะอันนี้คือเราเตรียมเตาเรียบร้อยแล้ว ทำให้ดูเตาหนึ่งนะคะ สูตรนี้ใช้ใช้ไฟ ใช้ไฟ ใช้ไฟกลางๆหรือกลางไปค่อนไปทางอ่อนนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้แป้งเป็นเป็นเหมือนแป้งเปียกอะค่ะ แล้วแต่เลยนะคะใครจะผัดแบบไหน <laughs> ผัดเสร็จแล้วก็ตีแป้งให้เนื้อแป้งมัน ถ้าเราตีแป้งแป้งมันจะเรียบค่ะ สูตรนี้ ปัดง่ายนะคะ ปัดง่าย เราซื้อแป้งสำเร็จมา ฝึกทำหมดไปหลายถุงแล้วยังไม่ได้เลย พอมาใช้สูตรของครัวซ่าบ้าทดลองนี่คือแบบ เฮ้ย มันได้อ่ะ มันทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมาอีกทีนึง ทีแรกแบบ เออ คือไม่ไหวอ่ะ มันทำไมมันยากจังวะอะไรเงี้ย ยากมาก พอเราไปดูทฤษฎีของช่องครัวซ่าบ้าทดลอง เออ เราก็เลยได้ไง เราต้องเข้าใจ เข้าใจแป้ง นี่ค่ะ สามารถกด กดให้เรียบได้ ใช้เนยสดนะคะ อันนี้ใช้เนยสด เนยสดมันจะหอมอร่อย
หอมมากเลยอะ
หอมไหม
หอม
มันจะหอมไม่เหมือนใคร เพราะว่าลูกค้าทำทำไปขาย
มันไม่เหมือนไอเนี้ย
คือลูกค้าเขาแบบกินคำแรกเขาร้องว้าวเลยค่ะ
มันไม่มันไม่เหมือนมาการีนอะ